ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามา ดูการทำวิธี <coughs> ไข่เจียว ยอดมะขามอ่อนกันครับ อาหารสุด คลาสนะครับ เพราะว่า คำว่ายอดนี่ก็คือเป็นอะไรที่อร่อยอยู่แล้วครับ มาดูครับ เราก็ตีไข่เจียวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใบมะขามอ่อนใส่ลงไป ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนทอดครับ ดูครับ ขั้นตอนทอดของเรา รอน้ำมันเดือดนะครับ น้ำมันเดือดแล้ว แล้วก็ เอาไข่เจียวลงได้นะครับ ดูครับ โอ้ ไข่เจียวใบมะขามอ่อนครับ ใครไม่เคยกินลองทำกินดูครับ อร่อยมากครับผม เห็นผมเห็นกับติดใจเลยนะครับ ไข่เจียวใบมะขามอ่อน ดูครับ สีสันของไข่เจียวน่ากินมาก บวกครับ มะขามอ่อนครับ อืม โอ้ ทอดให้มันกรอบๆกันนะครับ โอ้ ดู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  น่ากินมากครับ อื้อหือ เหลืองอร่ามเลยครับ โอ้ น่ากินมาก ดูครับใกล้เสร็จแล้ว ไข่เจียว ใบมะขามอ่อน อาหารสุดแปลกอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าใครไม่เคยกิน ก็ต้องลองครับ ผมน่าจะใกล้จะสุกแล้ว โอ้ โอ้โห อ่าเสร็จแล้วครับผม อือหือ ไข่เจียวใบมะขามอ่อน ไหนลองชิมดูครับ ดูครับผม โอ้ ไข่เจียวใบมะขามอ่อน ดู อือหือ คำนี้ อือหือ อือหือ อร่อยมากครับ อือหือ มันก็จะเป็น ออกเปรี้ยวนิดๆครับ ก็จะเป็นไข่เจียว ออก รสน้ำปลาเพราะใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วก็ได้กลิ่นใบมะขามอ่อน ใส่มะขามอ่อน ใบมะขามอ่อน แปลกๆครับ ลองใคร ถ้าอยากลองชิมก็ลองทำดูครับ อืม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ